ผลิตภัณฑ์โปลีฟ
กลับสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ สำหรับคุณสาวๆวัยสิวนะคะ ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะมีทางออกแล้วก็ใช้สมุนไพรไทยเนี่ยค่ะ ด้วยฮอร์โมน ด้วยการล้างหน้าด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้นต้องเลือกแล้วค่ะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ บ้านเราเนี่ยนะคะอากาศร้อนชื้นแน่นอนค่ะรูขุมขน คนไทยเนี่ย ก็จะไม่ละเอียดเหมือนคนที่เขาอยู่ในอากาศที่หนาวหนาวเย็นเย็น แต่ในขณะเดียวกันร่างกายเราแข็งแรงนะคะ ขับเหงื่อได้ง่ายแต่ เราสามารถมีผิวสวยได้ ก็ด้วยวิธีการนำธรรมชาติจากไพลไพลฆ่าเชื้อแบคทีเรียใต้ผิว ขมิ้นก็ดูแลผิวได้เป็นอย่างดีเพราะมีวิตามินอ ีสูงมาก สิบสอง เท่ามากกว่า วิตามินอ ีของชนิดอื่นๆตัวนี้คือตัวท็อปเลยนะคะถือว่าเป็นราชินีแห่งสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือรงทองบางท่านอาจจะไม่ทราบเลยรงทองคืออะไร รงทองเป็นยางไม้ชนิดหนึ่งนะคะมีลักษณะแข็งมากการบด ก็ค่อนข้างลำบากต้องใช้เครื่องบดตำให้ละเอียด มาผสมผสานในเนื้อแป้ง ในตัวขจัดสิวค่ะ รงทองมีสรรพคุณทางยาในสมัยก่อนที่ฉันเคยพูดนะคะว่าฝีดาษระบาดเนี่ย เขาก็ใช้รงทองบดละเอียดผสมกับ แป้งนะคะก็แป้งแบบไทยๆก็อาจจะเป็นดินสอพองนี่แหละค่ะที่สตุก็คือฆ่าเชื้อมาแล้ว ผสมผสานกันแล้วก็ใช้โรยแผลอาการพุพองจากฝีดาษ หายสนิทเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ ไม้เจียต้องใช้ทีเดียวนะคะมีสรรพคุณทางยาลดอาการอักเสบค่ะส่วนผสมผสานเหล่านี้นะคะนำมาผสมในแป้งแบบไทยๆนี่แหละค่ะ เป็นตัวที่ขจัดสิวได้เป็นอย่างดี ล้างหน้าให้สะอาด ผัดแป้งนะคะด้วย แป้งขจัดสิวในสูตรเหล่านี้นะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าเลย หรือบางท่านก็บอกว่าบริเวณเนินอกเนี่ยสิวเต็มเลยวัยหนุ่มสาวบริเวณแผ่นหลังก็มีใช้สูตรนี้ก็ได้นะคะช่วยขจัดสิวได้เป็นอย่างดีแล้วก็ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นด้วยสิคะ สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะคะติดตามรับชมตอนต่อไปดิฉันจะคัดสรรเนื้อหาดีๆก็ได้จากปัญหาของคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะเขียนมาหาเรา ขึ้นอยู่ตามหน้าจอขณะนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ดูแลผิวหน้านะคะ เพื่อให้หน้านั้นผ่องใสแล้วก็เป็นโงเ่เฮงที่ดีใครก็อยากหน้าใสหน้าสว่างกันทั้งนั้นล่ะค่ะ กราบลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทสมุนไพรปัญจศรีจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ถึง ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์